กูไม่ขึ้นเลยเฮียกูปั๊มยาอะไรไม่คงไม่ขึ้นเลยวะ
ว่ากดตายทีนึงอ่ะกดตายแล้วก็กดใส่กล่อง
เอาละครับในระหว่างสดบนเก๋าหรือว่าเก๋าจะเก็บสดไปด้วยประสบการณ์เราต้องมาดูครับจังหวะนี้ลุงโก้บาบายากี้
ยืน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 
เฮ้ยยังไม่ตายเลยวะ
ตาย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 
มึงจะหาอะไรมึง
ไปทะลุไปหามึงเฉยเลย
มึงปีเอง
เอาสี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 
สามร้อยเอาว่ะเดี๋ยวคน
นอแมน
เดียว
นอแมน
ยัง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 
ถ่ายทอดสดจากมุมสูงฮะ
เอาดิ
สูงเหรอ
เอาดิ
เอาสีเอาสีเอาสี
ปั๊มไม่ได้อะไรน้องแมน
นี่เขาแข่งกันยังไงครับตุ้ยสามต่อสามเหรอ
ตัวค้างไอ้เหี้ยตัวค้าง
สี่ต่อสี่เหรอ
ตายแพ้ต้องเสียคูณให้อีกฝั่งคนละห้าครับผม
พี่พี่จิวพี่จิวพี่จิวปั๊มยาได้ปะปั๊มยาได้กดตายทีนึง
เอาฝั่งนู้นเขามีสามเองนะ
ไว้นะครับ
แค่กลับมา
สามสามไงสามสามไง
อ๋อสามสามอ๋อ
แต่ว่าพอเล่นแล้ว
มีใครจะลงโต๊ะเพิ่มไหมครับโจ๊กเปิดอยู่
ปิดครับปิดปิดครับปิด
ฝั่งฝั่งสีแดงนี่นำโดยตะวันไม้ทองครับเนี่ย
ใช่ครับมากับบีกีแชมป์ครับฝั่งนั้นมีอะไร
ส่วนฝั่งนู้นครับนำโดยลุงยายาบายาโก้ไม้เท่านะครับ
ไม้เท่าครับหมอ
ไม้เท่าไอ้เหี้ย
ฝั่งสีแดงนี่ดีดีกีไม้ทองแต่ฝั่งสีดำนี่ดีแก่ใช่ไหมฮะ
ใช่มีไม้เท่าอะครับไม้ตะเท่าอะ
ไม้เท่า
ไม้เท่าไงอ่ะไม่ขาดเลย
ไม่เท่าเป็นอะไรไม่เท่าครับ
ยาจกอะครับ
ดีดี
สวยที่
สามสามเท่าเข่าเสื่อมอะครับเยสเคเจอโจ๊กอ่ะโจ๊ก
เป็นไม้ที่ใช้ที่ใช้ตอนขากระเพกครับไม้ที่เหน็บตรงตรงแถวบริเวณรักแร้ครับแล้วก็ใช้เป็น
อีโม
ทำอะไรโจ๊ก
เยสเค
นี่ไงไหมเห็นกวาดลานมึงรู้จักเปล่า
เห็นกวาดลาน
ไม้มวยไทยครับแบบนี้เห็นกวาดลาน
มึงรู้จักเถนกวาด
กวาดลานเขาเขาไม่ได้เคยเป็นเด็กวัดมาก่อนฮะเขาเข้าใจดี
ทำอะไร
เขาเคยเป็นเด็กวัดเขาเคยทำความดีมาก่อน
เย้เย้โจ๊กเรา
โง่จังวะมึงโง่จังวะ
เย้เย้บัฟกลับด้วยบัฟศพด้วยโจ๊กบัฟศพ
เท่าไหร่แล้วอ่ะ
เท่าไหร่แล้วอ่ะไปปะวะ
เท่าไหร่นะ
เย้เย้มีบัฟศพมีบัฟศพ
สี่
ห้าสี่
ห้าสี่
ไม่ทำไมโดนตามแล้วอ่ะ
ไอ้นำอ่ะ
ตามเล่นๆกับกับ
ใครนำอ่ะ
อ๋อแดงดำแดงดำ
แดงแดงนำเหรอ
ก็ชิลดีก็ได้เงินดิงั้นน่ะเอ้าเอ้างงนะไอ้ยังงงนะงงอืมงงอืม
สีแดงนี่มีตะวันมีไอ้นอร์แมนมีซบใช่ไหม
แล้วกูขี้หลังไงไอ้จัด
มีหลายคนครับ
สวย
ลูกลูกปากกายก้านี่ตัวฟรีป่ะวะ
ไอ้เหี้ยแล้วหัวโดไอ้เหี้ย
เหี้ย
เอาละครับ
หัวโดเฉย
คุณจิวจะตายไหม
เนินนะเนินยังไง
หัวแข็งสามทีโอหมุนกลับไปหนึ่งทีลำมาทำเพื่อตัวเองไม้ทองมาแล้วนี่แสดงให้เห็นเลยว่าความต่างชั้นเป็นยังไงกับจตวลีกับจิวมองเฟอร์มาจากฝรั่งเศสตีเข้าไปกับหมูส้มหวังตอนนี้สองต้นหนึ่งตีเซไม่มีคนอีโบ
โอ้
แล้วก็ไม้ทองลงไปหนึ่งครับที่ตระกูล
เอาเลือกที่จะชุบไหมหรือสักสี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้เห็นความ
พี่พี่จิวพี่จิวทิศร้อยทิศร้อยพี่ทิศร้อยมุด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 ลง
นะครับ ความขี้ขาดของตระกูลหวังนะฮะ
ไอ้วุฒยังไงวุฒวุฒ
ทีบทำไมเอ้าเอ้า
เอ้ย
เอ้า เอาละครับขึ้นมาอีกหนึ่งรอบ
เอาไปกดค้าง
งงวิ่งวนทำไมวะ
เอาให้กดค้างกดไม่ได้
พี่พี่จิวพี่ต้องหมุนครึ่งรอบไปช็อตไปแกตอนที่เขา
ไม่อย่าลืมอย่าลืมเมื่อกี้ไอ้โจ๊กพูดอะไรพูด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 เหี้ยอะไรของมึงปัญญาอ่อน
พูดก็พูดเองไง
ตายแล้วมึงจะพูดทำไมมึง roleplay หน่อยดิเหี้ยโง่
roleplay เหี้ย training ไอ้โง่
พูดยังไงอ่ะ
training กูได้โง่
มึงตายพูดได้ไงอ่ะเนาะ
ไอ้เหี้ยอะไร training ไอ้สัส
หกต่อสี่ครับหกต่อสี่ครับผมตอนนี้สีแดงนำ
โอ้โหอย่างนี้ได้ปูสิบถุงฟรีจ่ายโจ๊กนี่ผมแบบรู้สึกดีใจมาก
ฝั่งสีดำเขามีอยู่สองคนเหรอครับ คุณตุ้ยเหมือนแบบปาปายาโก้เหมือนไม่ได้เล่นนะ
จริงมีแค่คนเดียวครับฝั่งสีดำ
อันนี้อันนี้
ไม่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 ขัดหน่อยขัดหน่อย
คนเดียวนี่หมายถึงว่ามีไอ้โจ๊กเหรอฮะ
เดินจิว
อะไรอะครับนี่ได้ผมเล่นอะไรครับเนี่ยอันนี้ได้ผมเล่นอะไรครับคุณ
เดนเก้ไม้ทองโดนจิวเข้าไป
โอ้โหนี่นี่นี่มากกว่าไม้ทองนะพี่จิวนี่คือถ้าได้ชิงนี่คือโนหนึ่งนะตอนนี้
กูหาย
อะไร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 
เอาแล้วเกมเริ่มพลิก
ไม่เห็นเกม
เกมเริ่มพลิกครับจังหวะนี้
ผมไม่ได้ว้าผมวิ่งหนีพี่อ่ะ
ทางฝั่งสีแพ้
จะหนีไปไหนอะ
คือตัวฟรีนะฮะ
นอร์แมนคือตัวเอ้านอร์แมนเล่นด้วยเหรอผมนึกว่า
นอร์แมน
ปั๊มยาไม่ได้พี่ผมปั๊มยาไม่ได้ผมปั๊มยาไม่ได้ผมปั๊มยาไม่ได้พี่
ตาย
กูปั๊มไม่ได้เหมือนกันกูปั๊มไม่ได้เหมือนกัน
อันนั้นอันนั้นอันนั้นนอร์แมนนะครับผมนึกว่าตัวนี้
เอเลยเอเลย
ตายทีนึงกดตายทีนึง
ตายทีนึงได้เลย
ใช่เป็นนอร์แมนร่างเทรนนิ่งครับเป็นร่างผู้หญิง
ไม่ลองปั๊มสองทีนะลองปั๊มสักสองทีนะบางทีมันปั๊มได้
เป็นร่างคนสวยครับเป็นร่างคนสวย
ไม่ปั๊มไม่ได้เลยอ่ะเฮีย
ร่างคนสวยร่างคนสวย
ไม่ก็ก็ตมก็ตมไม่ได้ก็ตม
เท่าไหร่
เมื่อกี้เกมมันมักจะมีปัญหาเยอะแล้วเดี๋ยวไปประท้วงกัน
หกห้าใช่ไหม
อาจจะไม่ใช่ปัญหาที่เกมอาจจะปัญหาที่ฝีมือหรือเปล่านอร์แมน
ใช่ครับใช่ครับผมว่า
ปั๊มยาไม่ได้
ไม่เป็นเพราะว่าฝีมือที่ไม่มีนะครับฝีมือส้นตีนเองแล้วก็แบบโทษโทษโทษไปมั่วอะไรอย่างเงี้ย
โทษโทษอะไรอะไรคือโทษครับคุณ
จิวจิวลองตมเปล่าเพราะว่าน้องไอ้อะไรอะไอ้โจ
กรรมการครับไอ้สกอร์เท่าไหร่ครับ
กดตัวนี้กดปั๊มได้
ไม่ต่อให้ตอมอแล้วเล่นเล่นเล่นต่อได้เลยนะครับดับไฟเหมือนเดิมนะครับ
ใครมาก่อนก็ได้เปรียบครับใครมาก่อนก็ได้เปรียบ
ใช่ใช่ใช่
เอาพูดเองนะ
roleplay หน่อยครับ roleplay หน่อย roleplay หน่อย
เล่นดิ
เฮ้ยลุมมันลุมมันเราชอบลุมมัน
พูดเอง
roleplay กันหน่อยครับ open roleplay กันหน่อยครับ เล่น roleplay กันหน่อยนะครับ พยายามอย่า อย่าเลือนนะครับ เล่น roleplay กันหน่อยนะครับจริงถึงความเป็นจริงนะครับ รักชีวิตด้วยนะครับ มีค่ากันหน่อยนะครับ ให้ชีวิตของเรามีค่าหน่อยนะ
ตาย
เออล่วงไปหนึ่งอะไร
เอาละครับทีนี้จะสวนไม้ไหมสวนไม้ไหม
อุ้ยไอ้นี่กดไม่ได้กดตีไม่ได้กดตีไม่ได้
เดนเก้ส่วนไม้โจ๊ก
กดตีไม่ได้
ไงเจอฮาคิ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
พี่พี่ตะวัน
ไม่ได้กดตีไม่ได้
พี่ตะวันถ้าพี่ตะวันโดนทำท่าปาดแบบเมื่อกี้ให้พี่ตะวันรู้ไปเลยว่ามันกำลังมา
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ถ้าพี่อยากเจอไม้อะเอ้ยเจอเจอมีด
เดี๋ยวดูให้มาแค่ครั้งนี้ครั้งสุดท้าย
เสมอหกหกเหรอหกหกเหรอ
อันนี้นับเหรอหกหกใช่หกหกถ้านับก็หกหกอ่ะ
เฮ้ยช่วยด้วย
แต่มันเรียกหลอง
เสียงหลง
โอ้ยหนูแมน
เอาทีมกันเอง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันมันมัน
เหี้ยอะไร
เอาละเริ่มด่ากันเองนะครับเริ่มด่ากันเองนะครับผม
ไอ้เหี้ยนอร์แมนไอ้เหี้ยนี่แจกนะไอ้เหี้ยนี่
แจกจริงครับแจกจริงอันนี้ผมเห็นด้วยครับ
มึงเห็น
ผมเสียปูนสิบกองไปนะ อันนี้
ถอยมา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 
นึกด้วยการเล่นที่ไร้ค่าจนเกินไปของนอร์แมนนะครับ
ตายเลย
ตายอีกแล้วอ่ะตายไหมพักเลย
ดูดู
โดตายอีกแล้ว
เกมมันเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้ครับทุกอย่างมันเปลี่ยนไป
ใครออกเลยวะเข้ามาดีโอ้
เกมมันเปลี่ยนไปแล้วครับตอนนี้ครับ
นี่กูว่ายอมเล่นกระตุก
เยี่ยถ้าถ้าถ้าไปที่ขวาโดนอีโมอีก
จริงๆครับตอนนี้ฝั่งคนแก่เริ่มใช้ประสบการณ์ตัวเองมาบทความสดของเด็กรุ่นใหม่
เราจะแพ้เขาไม่ได้นะเว้ย
ลุมไปเราต้องลุม
เอ้ยตรงเอ้ยตรง
แม่
รถถอยมา
ลุม
ตีสวยพี่
เยี่ยโดน
ไปอีกแล้วนอร์แมนหมุงไม้
โอ้ยเหี้ยนอร์แมนมึงทำอะไรวะ
เราบอกว่าฝีมือฉกาจฉกาจ
เล่นไปเล่นไม้ไปไอ้นอร์แมนมึงไปเล่นไม้ไปไปกูขอเล่นมีดเองเดี๋ยวกูต้องลงไปเล่นด้วยแล้ว
แปดหกปะเนี่ย
แปดหกแล้ว
ไปเล่นเองแล้ว
เราเราเราไปเล่นดิเราไปเล่นดิอ่ะจะดู
ได้เดี๋ยวกูจะโชว์ให้มึงดูมีดที่เดียวเขาเล่นยังไง
เอ้ย
นะมีการจะโชว์เกิดขึ้นนะครับ
ตอนเท่าไหร่ครับกรรมการ
โกดนะครับ
แล้วมึงจะถีบยกอทำไมวะไอ้เหี้ย
น้องเล็กของวงการตระกูลหวังนะฮะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าน้องอุซบเนี่ยนอกจากฝีมือที่ไม่ค่อยมีอะไรแล้วสิ่งที่ดีก็คือปากของเขา
ปากดีนั่นเอง
นั้นก็คือไม่มีแล้ว
เย้เท่ลำโอ้โหเพจเลย
นี่ไง
โอ้ยเย้เย้
อย่างที่เห็นครับไม่มีอะไรดี
ไปเล่นไปเล่น
อะไรพี่ไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไรเรายังมีความหวังของหมู่บ้าน สวย
ลากนอร์แมนมาชุบผมเชื่อว่าเป็นความคิดที่ไม่ดีนะครับถ้านอร์แมนขึ้นมาไม่มีประโยชน์นะ
เย้เคตะวันไม้หมุน
นี่คือความคิดที่ถูกต้องครับถูกต้องครับอย่าไปชุบ
เฮ้ยใครยัดเงินให้กรเงินให้ประการเนี่ย
อย่าพุอย่าชุบพวกสว่าขยะสังคมขึ้นมานะครับ
โอ้เกลียดอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้
พี่ดำกินข้าวนานเลยอ่ะ
แปดแปดเจ็ดใช่ไหม
มานี่ดิมานี่ดิไอ้พวกเนี้ยมาต้องเจอกูอ่ะ
ทำอะไรทำอะไร ดิมก็มาดิมก็มาดิมก็มา
เมมครับเมมเมมครับเมมกันนะฮะตอนนี้
ถอยมาถอยมาโจ๊กโจ๊ก
ตายไอ้ยยังไม่ตายเหรอวะ
มาโจ๊ก ถอยมา
ไปนะ เอานักฆ่ากูหายไปแล้ว
นักผ้าขาย
นักฆ่าหาย
ภาคตัวชาคอ
เฮ้ย
เฮ้ยชิบหายแล้ว
มันคิวเลือดไม่ได้อะ
บอกแล้วว่าให้ต่อหมอ
โอ้ยเหี้ยวับ
ระวังนมแมนระวัง
แมนระวัง
เล่นเลยเล่นเลยเฮียเล่นเลยลุงเล่นเลย
ตัวเองไอ้โจ๊กอะตัวเองไอ้แค่เนี้ยมันจะมีอะไรวะ
โอ้ยตัวแข็งโป๊กเลยตัวแข็งโป๊กเลยอะไรอ่ะ
พี่ตะวันนะสมสมกับเป็นไม้ทองคำจริงๆนะครับ
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยลุงเล่นเลย ลองลองช่วยเล่นเลย สู้เลย
เฮ้ยเหี้ยไม่ตายหัวแข็ง
หมุนแน่นอน หมุนแน่นอนนี้หมุนแน่นอน หมุนแน่นอน ลุงโกตีส่วน ลุงโก้ทำยังไงตัวแข็งทื่อลุงโก้ตีขึ้นมาโดนไปเก็บไปไหมตีนอร์แมนตัวฟรีอีกแล้วเล็งถูกต้องนะครับลุงโก้พยายามเล็งที่จุดอ่อนของฝั่งสีแดงนะฮะเล็งไปที่นอร์แมนนะครับตอนนี้
บูทบูท
ปั๊มยาไม่ได้
อะไรไม่ได้
เด็ดเท่
ความยาวไม่ได้ครับความยาวไม่ได้
ในระหว่างที่เขาสู้กันอย่างเมามันนะครับโจ๊กกำลังหาข้ออ้างให้กับตัวเองดูดีที่สุดนะครับโจ๊กกำลังหาข้ออ้างให้กับตัวเองให้ดูดีที่สุดนะครับในเวลาที่จะตายลงไปนะครับ
ตอนนี้ยังทันนะ
โดยการพูดว่าปั๊มไม่ได้ปั๊มไม่ได้ซึ่งเป็นปัญหาของตัวเองนะฮะคนอื่นไม่ต้องรับรู้ก็ได้นะฮะตรงนี้ พยายามหาข้ออ้างของตัวเองอยู่นะฮะสำหรับโจ๊กเกอร์
อ๋อถืออาวุธแล้วปั๊มไม่ได้เลยถืออาวุธปั๊มไม่ได้เลย
เกือบเป็นโจ๊กไม่ผิดเสมอ
สีแดงไม่รอด้วยสีแดงเอาแล้วดิ
ถึงเฮ้ยจบยังไงจบยังไง
เท่าไหร่นะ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 
นี่
แปดเท่าแปดเท่าแปดเท่า
อันนี้จะถ้าผมพูดไปจะถือว่าแบบดูถูกคู่ต่อสู้ไหมครับตอนนี้ผมไม่ใช้เมาส์นะครับใช้แต่แป้นพิมพ์ครับตัว
หรือว่าหรือว่าใช้แต่ปากไอ้เนี่ยใช้แต่ปากหรือเปล่าน้อง
เองใช้ลิ้นเล่นเลยเหรอน้องเองเกินเป้า
ใช่
โจ๊กโจ๊กหลังโจ๊กโจ๊กหลังมา
อ๋อครับเกิดการคอไฟและจริงจังขึ้นมานะครับเนื่องจากโอเสียปูนสิบถุง ซึ่งคนที่เสียดูทรงแล้วเป็นกูนะฮะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
เก้าต่อแปดครับเก้าต่อแปด
นอร์แมนตัวฟรีอ่ะคนสุดท้ายเนี่ย
ตัวฟรีจะเก็บสามได้หรือไม่ เรามาดูนอร์แมนกันตีลงคมกิบนี่
ยังไม่ลงคมกริบ
ภาพไม่ตรงนะภาพไม่ตรง
ภาพไม่ตรงตีลงคมกริบ
ภาพไม่ตรงครับภาพไม่ตรง
จัดเลยนะจากนี้
ภาพไม่ตรงอะไรเลยชนะคือชนะ
อันนี้อะไรอ่ะเก้าแปดใช่ปะเลข match point วะ match point
แมทพอยแล้ว
ตั้งใจตั้งใจหน่อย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 โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อย
เขาปั๊บเราเลยเว้ย
เดี๋ยวเช่มีคอไฟด้วยสีดำมีคอไฟด้วยครับผม
เอาจริงแล้วครับตอนนี้ครับเนื่องจากปูน
ลุง
ปูนเป็นราคาที่มากพอสมควรนะครับทำให้การต่อสู้ครั้งนี้นี่ ต้องจริงจัง
ไปแล้วตัวฟรี
อะไรอ่ะ
ตัวฟรี
ครับอุซบอุซบทำไงอุซบเลือกดวลกับโจ๊กเกอร์ แต่แต่มีฝั่งคนหนึ่งนะฮะ
เฮ้ยเอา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 
พี่ตะวันเห็นแล้ว
โจ๊กโจ๊กลังเลนะโจ๊กลังเลนะ
โจ๊กต้องเลือกสักทางหนึ่งนะครับ ทางไหนที่ดีกว่ากันนะครับ
โอ้
ทางกลับบ้านน่าจะ work ที่สุดนะครับสำหรับโจ๊กนะฮะ อยู่อีกครั้งที่ใจมืดมนนะทางทางกลับบ้านของพี่ตูนนะฮะ
ขั้นตอนขั้นตอน
สับสนคนมากมายนะครับนี่คือเพลงของพี่ตูนนะครับเพลงทางกลับบ้านนะครับของโจ๊กนะฮะ
ไปติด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 
แต่ก็ฝากโจ๊กด้วยนะครับสำหรับซิงเกิลนี้ของคุณโจ๊กของเรานะนี่ตัวแข็งใส่เข้ามาแต่พยายามจะลำต่อโดนนอร์แมนมาตีได้แต่งัดหน้าขึ้นมาจะตะวันหวังเอ้ยตะวันลี
คุณตุ้ยครับแต่เมื่อกี้ผมว่าตะวันตัดสินใจผิดนะครับไปชุบตัวฟรีขึ้นมาครับ
ถูกต้องครับไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับในสิ่งที่เขาทำอ่ะเดี๋ยวเราดูครับว่าฟรีจริงหรือเปล่า
อันนี้แต่ก็โดนขี้ว่ะ
เออฟรีจริงหรือเปล่านะฮะ
เนี่ยเห็นป่ะ
ฟรีจริงหรือเปล่า
ตัวฟรีตีตีตะวันอ่ะตัวฟรี
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
ช็อตนี้นอร์แมน
โดน
โอ้โห
ไปเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยตะวันอุตส่าห์ชุบมันมามันมามาขี้หัวตะวันเนี่ยก็คิดดูแล้วกัน
ไม่ไม่เมื่อกี้พี่จิวตีเด้งมานะเมื่อกี้
เหลือเชื่อ
ยิ่งกว่าตัวฟรีอีกอ่ะนี่ตัวแถมมันเนี่ย
ได้แอสซิ
พี่จิวพี่จิวพี่จิวไปรับปูนเท่ๆมาพี่มันในเมืองปะ
เหลือเชื่อจริงๆเนื่องจากว่าโจ๊กปิดโต๊ะไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับก็เลยทำให้การเดินมาครั้งนี้ถือโมฆะไปเลยครับน่าเสียดาย
เฮ้ยอะไรอ่ะเปิดโต๊ะเปิดโต๊ะ
นะ
ไม่ครับ
น่าเชื่อนะครับ
คุณตุ้ยครับเรามาคุยถึงช็อตเมื่อกี้กันเรามาคุยถึงช็อตเมื่อกี้ที่เราบอกว่าชุบมาตัวฟรีอะสุดท้ายก็เขามางูเห่าอะครับผมชนะงูเห่าเมื่อกี้ตัวเหี้ยเลย
แก้
แบบไม่มีเงื่อนไขเลยครับ
แก้แก้มือพรุ่งนี้นะครับปูนคนละห้าถุงเนาะใช่ไหม
เนาะเนาะเนาะ
ปิดแล้ว
อะไรอ่ะ
แก้มือแก้มือวันนี้ดิแก้มือวันนี้
ไม่แก้ครับไม่แก้กูจะไปฟาร์มล่าสัตว์แล้ว
ไม่เอา
ไม่ได้ไม่ได้แต่ต้องเป็นสามวินนะครับไม่ได้ต้องเป็นแค่สามวินเท่านั้น
ได้เอาแม่
สามวินเท่านั้นนะครับ
ไม่ไม่ไม่ส่งตัวแทนไปเฮียฮงแทนผมเลย
เฮ้ยได้แล้วหนีมา
ถ้าแพ้มึงเสียนะ
เฮ้ยอย่าหนีดิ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 
อย่าหนีอย่าหนี
อ่าโอเคมามามา
ไม่ได้หนีโจ๊กไม่ได้หนี
เออพี่ดำมาแล้วเว้ย
มาแล้วเอาใหม่
อ่าพี่ดำมาแล้วเว้ย
ยินใหม่ยินใหม่ยินใหม่
เกิดการวางแผน
เฮียมามีมา
เท่านั้น
ผมต้องเข้าไป
เฮียเฮียเฮียมาเฮียมา
ใครถึงสามก่อน
อยู่ฝั่งไหนนะ
ทีมนั้น
โจมึงกลัวอะไรวะ เหมือนมึงมี
เดิมพันโดยปูนเท่ากันกับเมื่อกี้นะฮะถ้าเกิดว่าสีแดงกลับมาชนะได้แสดงว่าจะเป็นเจ้าทุกอย่างเลยนะครับ
เฮ้ยใครมัน
แต่จริงครับคุณตุ้ยครับผม
สวัสดีครับสีดำ
ไม่เอาโอ้โหไปไหน
เป็นผมผมไม่กลัวเลยนะเพราะว่าเหมือน
เอาละครับเกิดการชิงกันเกิดขึ้นทำให้สีแดงคาใจมาก
อย่างนี้เขาไม่แก้ครับ
แก้มือพรุ่งนี้ดิ
ใจมากนะ
ไม่เอาไม่เอาเขาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
สามวินเอง
สีแดงงอแงแล้วนะครับบอกแล้วครับเป็นแก๊งเด็กนะครับแก๊งเด็กงอแง
แก๊งเด็กงอแงครับผม
ไม่เป็นไรไม่แก้ไม่แก้ปูนก็ไม่ได้แค่นั้นน่ะ
สิ่งที่ไม่รู้สิ่งที่เด็กไม่รู้คือหนึ่งอย่างนะครับคือไม่รู้จักคำว่าพ่ายแพ้ครับ
ใช่ครับแพ้ไม่เป็น
แพ้ไม่เป็นนะครับนี่ครับนี่คือสิ่งที่โดดเด่นของสีแดงนะครับต้องบอกชื่นชมนะต้องชื่นชมในความความงอแงของเขา
ความหน้าด้านใช่ไหม
ชื่นชมในความหน้าด้านใช่ในความเด็กน้อยของเขานะครับ
เราเขายัง
ในความที่ไม่ยอมรับความจริงอันนี้ต้องชื่นชม
จริงจริงอันนี้อันนี้จริง
เรื่องเรื่องแบบนี้นี่หาไม่ได้ง่ายนะครับ
คน
ใช่ครับใช่
น้อยกว่า
ใช่
คนไม่ยอมรับความจริงนี่ถือว่าเรื่องนี้ชื่นชมครับจริงๆครับ
น้อยก็ยังเล่นเขายังแค่นี้เขายังไม่เล่นเลย
ใช่แค่นี้เขาหนีไปนะครับตอนนี้ก็คุณตะวันก็เป็นไปกับเด็กเขาแล้วนะครับตอนนี้
งอแงโวยวาย
ให้ให้ท้ายเด็กนะครับให้ท้ายเด็กนะตอนนี้นะอันนี้เหลือหนึ่งคนถือว่านับปูนอยู่นะถ้าถ้าพี่ดำแพ้คือเสียนะ
พี่ดำตัวหลุดเหรอพี่ดำตัวหลุดเหรอพี่ดำตัวหลุดพี่ดำตัวหลุดอ้าวเหี้ยปัดดาวแมนตัวฟรีจัดเหี้ย
ไม่ไหวนะ
เอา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 ไม่เกี่ยวอันนี้เขามองมันอยู่นะ
นอแมนนี่สุดยอดจริงนะครับ
ต้องบอกจริงว่านอแมนนี่นอกจากไม่ทำไอ้เหี้ยอะไรเลยนะ
ยังฆ่าพวกเดียวกันเนี่ย
หายไปด้วยอีกนะฮะแม่ดูเขากดปั๊มก่อนรัวๆเลยฮะ
ปั๊มสามเล่นเล่นยากมาครับ
อันนี้อันนี้ผมต่อให้ผมเล่นในโทรศัพท์ครับตอนนี้ผมเล่นในโทรศัพท์นะ
จริงเหรอครับในโทรศัพท์
ใช่ครับใช่
โอ้โหคุณก็ตึงเกินนี่คุณเล่น จี ที เอ หรือ อาร์ โอ วี อะฮะถามนิดนึง
สรุปแก้พรุ่งนี้ใช่ป่ะหรือไง
โอ้โห
โจ๊กอย่าเลื้อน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 กูปิดดิวมึงนะกูปิดดิวลูกค้ามึงนะแค่นั้น
เองพี่พูดเดียว
กูปิดดิวลูกค้ามึงนะไอ้เหี้ยมึงมึงไปสั่งปูที่ใครมึงก็ไปสั่ง
โอ้โหนอนแม่ตายแล้วตายอีกนะฮะ
เป็นกูนะ
โง่ของเขา
เป็น
เขาโง่ไม่ขึ้นเลยนะฮะ
ตุ้ยตุ้ยเป็นพี่พี่เล่นต่อนะเหมือนฝั่งสีแดงมีสามคนสีดำมีห้าคนอ่ะเพราะนอร์แมนอยู่ฝั่งสีดำนะครับ
จริงๆนอร์แมนนี่ต้องบอกว่าเหมือนเหมือนเหมือนบัวที่อยู่ใต้โคลนนะฮะ โง่ไม่ขึ้นนะครับเพราะตัวเองโดนตีตายตลอดเลยนะฮะ หน้าจุ่มดินอย่างเดียวเลยนะครับ
โคลนไม่พอพี่มันโดนหินทับด้วย
มาเลยจบมา
แต่แต่เขาก็ยังมีข้ออ้างของเขาอยู่นะครับว่าปั๊มไม่ขึ้นนะฮะข้ออ้างนอร์แมน
ใช่ใช่ใช่นั่นเรื่องสำคัญครับคือการปั๊มเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญจริง
แล้วแล้ว
ต้องให้เครดิตเขาครับว่ามันปั๊มไม่ขึ้นนะครับ
โนแมนตี
ใช่ปั๊มไม่ขึ้นนะทำไงได้ครับ
ก็ไปไหนพี่ดำ
คนอื่นก็แก้ไขในเรื่องนี้ไม่ได้แต่ก็ไม่รู้เขาจะบ่นมาทำไมนะ
พี่ดำไปไหนอ่ะ
แก้ไขไม่ได้
ไปไหนอ่ะ
จริง
สามสามก็ได้
เออ คงอย่าโย
นอแมนครับโอ้หมุนแล้วหมุนอีก
อันนี้ปูนอันนี้เท่าไหร่
ถ้าเป็นผมนะครับผมผมเป็นฝั่งสีแดงผมจะตีนอร์แมนก่อนครับเพราะว่านอร์แมน
พี่ฟังผมนะอันเนี้ยไม่ต้องพนันเป็นปูนพี่พนันบัตรอันเจลเชื่อผม
ไม่เป็นปูแล้วไงเมื่อกี้ต้องปูเท่าเดิมไงคือถ้าเกิดถ้าเกิดสีแดงชนะก็ไม่เสีย
มามาเอาจริง
ไม่อยากเสียนี่ออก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 ลูกไม่อยากเสียนะ
เสียไม่ได้เปล่า
ไม่ใช่มันได้แล้วไง
อันนี้ผู้ใหญ่งงแงเนี่ย
พี่ต้องให้ทั้งสองฝ่ายได้จ่ายพี่จ่ายคนละอย่างถือว่าได้จ่าย
ผมเล่นหมดอยู่แล้ว
อาวุธอาวุธยังไง
เพราะถ้าพี่เอาปูนอ่ะพี่ก็จะไม่เป็นคนที่ไม่ได้จ่ายถ้าพี่ไม่เสีย
ไม้สอง
ไม้สองไม้สองมีดหนึ่งไง
ไม่ไม่ถามถาม
เราเล่นมีดป่ะ
ได้ได้ไหม
ถามเขาก่อนดีกว่าว่าสีแดงไหวหรือเปล่ามีตังค์จ่ายหรือเปล่า
สีแดงไหวหรือเปล่าบัตรอันเจลอ่ะบัตรอันเจลอ่ะห้าใบอ่ะ คนละห้าใบ
ผมมีหนึ่งหมื่นใบ
เออเอาว่าบัตรเจลห้าใบอ่ะ
สิบนาทีสิบนาทีคนละห้าใบเหรอโอ้ถูกจัง
นั่นแหละกล้าหรือเปล่าสิบนาทีห้าใบอ่ะน้องห้าสิบนาทีอ่ะ
ไม่ก็เปลี่ยนของไง
ก็เปลี่ยนไงอย่างน้อยต้องมีคนจ่ายไงเข้าใจปะอย่างน้อยต้องได้จ่ายอ่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยว
มามามา
ไม่งั้นเดี๋ยวสีดำเล่นไม่เต็มที่ไง
กี่วิวนะกี่วินะ
ไม่งั้นสีดำก็แบบ
ห้าวินห้าวิน
ห้าวิน
ไม่มีเสียใช่ป่ะ
ใช่
ห้าวินห้าวิน
ปูร้อยหนึ่ง
จี กูเข้ามาจี
เอาว่ะเอาว่ะนี่ครับ
อ้าวตัวหลุดเหลือสองคนเลยนะ
คนจ่ายเป็นสิ่งที่เอาไว้ทำมาหากินนะครับอันเจลส่วนอีกคนนึง จ่ายเป็นของเป็นผลผลิตมาเลยนะฮะ
เชียร์เราเฮียถอยมาเฮียถอยมา
เอ้า
สวย
เย้เย้สวยงามตะวันครับปิดปากสปายนอร์แมนไปแล้วครับผมเขาบอกว่าฆ่านอร์แมนเหมือนฆ่าฝั่งตรงข้ามครับผม
จริงเหรอครับ
ใช่ครับ
เขาเลือกที่จะชุบครับ
โอ้ตาย
แต่เป็นผมผมไม่ชุบนะนอร์แมนถ้าชุบนอร์แมนมาเดี๋ยวมันก็มาตีเราอีก
โอ้ตาย
เดี๋ยวเคโจ๊กชิงโชคตอนนี้โจ๊กชิงโชคแอบเก็บมาครับโจ๊กชิงโชคจะเล่นมีสวนไม้ครับผมกับตะวันไม้ทองครับผม
แล้วมีกบฏว่ะทีมเราเนาแมน
เฮ้ย
ทีมดิ
ไปพี่
นอแมนคือกบฏ
เมื่อกี้พี่ตะวันตีตายนะ
สิ่งที่คุณต้องทำคือการร่วมมือร่วมใจกันนะครับ ร่วมมือร่วมใจกันด่านอแมนนะครับ ตอนนี้
อ่าแหม
นะทีมคุณต้องทำตอนนี้คือต้องด่ามันให้เข็ดหลาบ
ถ้าเกิดไม่ตีผมในวันนั้นก็จะไม่มีผมในวันนี้
นี่คือวิธีแก้ของทางฝั่งสีแดงนะครับรุมด่ามั้งครับ ทุกคนครับต้องร่วมมือร่วมใจกันนะ
<laughs>
ร่วมมือเป็นหนึ่งเดียวนะครับ
ไอ้เหี้ยเราจะเสียทั้งปูนเสียทั้งบัตรอันเจลเหรอวะ
อ้าวไอ้เหี้ยเราต้องคิดเอาเองนะฮะ
อย่าด่ากันนะครับ
อย่าตีกันเองกับมีดมีดแยกเลยครับมีดมาซ้ายมือ
เจที่คอคอไฟ
ซึ่งมีมีแค่คนเดียวคือมันนะฮะมันจะพูดทำไมฮะ
สวยสวยตัวตัวตัวฟรีตาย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 
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคงเป็นตัวฟรีด้วย
เองถือมีดอยู่คนเดียวไอ้สัตว์
โอ้โหเนี่ยโดน
โอ้
ตีเหี้ยคงอีกแล้วไอ้
โอ้
เป็นเสียงเป็นเสียงร้องที่แสดงให้เห็นถึงความผิดหวังจริงๆนะฮะ
เอาละครับดวลครับ ไม้ทองครับดวลกับไม้ทองครับ ไม้ทองกับไม้ตกรอบแรกครับ แพ้ผู้หญิงด้วยฮะ
โอ้ตายแล้ว
ลิงเราจะไม่ได้
ตายแล้ว
ไม่ครับ
โอ้ยชุบอ่ะชุบอ่ะ
ลิงกับหมี ลิงกับหมีใครจะอยู่
ลิงกับหมี
ลิงกับหมี
ไม้ทองหนีครับผม
นี่ไงหมี
ไม้ทอง กับไม้โนหนึ่ง
ตอนนี้ผมเกิดแล้วนะครับเกิดแล้วนะครับ
นี่ไง
โอ้โหอะไรโคตรฟรีเลยโจ๊กไอ้เหี้ยโอ้โหมึงจะหาข้ออ้างนำเหี้ยอะไรครับไอ้โง่
มันแรกไปลงกู
สวยสวยสวยครับรับไปครับรับไปครับรับไปครับไอ้พวกหาข้ออ้างนะ
ร้อนแรก
ชุบไม่ติดอ่ะชุบไม่ติด
แชมป์ครับคาแชมป์
ไอ้เหี้ยชุบไม่ติดว่ะกูชุบไม่ติดอ่ะ
มาเฮียเฮียมาซ้ายมาเฮียมา
กูชุบไม่ติด
ทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ถามมันดีว่าให้กูชุบ
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยไม้มาครับ ทีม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 กันหน่อย
โอเคขอไฟนอร์แมนขอไฟทีมทีม
เอาจริงอ่ะนอแมนเอาจริงจัดตอนนี้คือแบบโดนด่าเยอะเกินไปละทำให้ตัวเองเสียความมั่นใจ
เฮ้ยทีมทีมทีมไม้มาทีมดูหน่อย
เยเค
โจ๊กไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย
จังหวะกระโดดจังหวะนี้จะทำยังไง
แล้วไม้ทองกูไปแล้ว
อันเกิดขึ้น
ความหวังอยู่ที่นอร์แมนนะตอนนี้ความหวังอยู่ที่นอร์แมนกับเฮียโองนะฮะ
ไปเก็บตัวชุบเ
เจเค
ไปไงแล้ว
เอาไอ้นอร์แมนไอ้เหี้ยไอ้ควายมึงจะปล่อยมึงเหี้ย
ดูป
ไอ้เหี้ย
ปล่อยเหรอปล่อยไหมปล่อยไหมปล่อยไหมปล่อยเออจัดเออจัดไม่มีตามองจัดทีมเดียวกันเองแต่ไม่มีตามอง
ตีไปที่เฮียฮงเฮียฮง
ตายตายตาย
เรียบร้อยครับ ง่ายจังหวะ
ดู
ดูไอ้นอร์แมนเป็นเหี้ยอะไรนะ
นอร์แมนตัวฟรีครับผม
นอร์แมนเป็นเหี้ยอะไร
อีโมอยู่
ทีมเฉยเลยเมื่อกี้
อีโมอยู่โดนตี
เปลี่ยนชื่อจากนอร์แมนเป็นฟรีแมนได้ไหมฮะฟรีแมนอะไรเงี้ย
เมื่อเมื่อกี้ผมอีโมนะครับแต่มาค้างถ้าอีโมผมเลยโดนตีหัวนะเมื่อกี้
โอ้ไม่น่าเชื่อครับไม่ยอมกด spacebar เพื่อหลบ
ใช่ครับผม
ไม่ได้พี่เมื่อกี้มันเป็นท่าอีโม
เขาอ้างนะเขาอ้างลิงเสมอฮะ
เฮ้ย
สวยพี่เล่นไหม
แต่ไม้ทองเข้ามาแล้ว
ไม้ทองเขากลับมาแล้วครับผม
เเอาเฮีย
เอาละครับโจ๊กไปแล้วครับผม
นี้
โจ๊กไม้ไม้รอบแรกครับ ไม้รอบแรกเจอไม้ทองครับผม
ชุบครับเขาชุบ
ไม้รอบแรกไม้รอบแรกทำไงครับไม้รอบแรก
ไม่ได้ไม่ได้ผมผมปั๊มยาอะไรไม่ได้แล้ว
เดินเข้าไปหานี่นะครับ
ต้องตีต้องตีต้องตี
มาเอาแล้ว
เคเคทาว
โอ้
เคเคทาวเริ่มมีปัญหาอีกแล้วฮะปั๊มยาไม่ได้แชมป์บอก
ปั๊มไม่ได้ไม่ได้เลย
แทงเลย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 
ไม้นี่โมคะนะครับไม้ทองไม้ทองไม้ทอง
ตี โอ้โหตึงเกิน
สวยสวย
ตอนนี้ยังไง
สวยสวย
เฮียไม่ลำ
สวย
ไม่ได้
เฮ้ยเฮียเฮียพี่แทงอย่างเดียวครับผม
ก็สแปมอย่างเดียวเลย
ปั๊มไม่ได้
ปั๊มไม่ได้ครับปั๊มไม่ได้ครับปั๊มยาไม่ได้ครับ
ออกป่ะออกป่ะ
ขึ้นเนินซะด้วย
พี่ไอพี่ตะวันลองพี่ตะวันลอง
ปั๊มได้แล้วปั๊มได้
ถือไม้ถือไม้แล้วปั๊มได้ป่ะเพราะว่ามัน
ปั๊มเราเราปั๊มสองทีนะปั๊มทีนี้แล้วก็ลองตีแล้วปั๊มอีกทีนึง
ตอนนี้สีดำนำไปสองหนึ่งแล้วนะฮะตอนนี้
ดูดิ
สองเท่าไหร่สองหนึ่งไม่เหรอ
สองหนึ่งสองหนึ่ง
สองหนึ่งสองหนึ่ง
ปั๊มนานไปวะ
ปั๊มนาน
สีดำนะครับสีดำนำไปแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ สีแดงนี่รู้สึกว่าจะพูดเยอะกว่าฝั่งสีดำนะแต่หลังๆนี่เริ่มแบบเริ่มไม่ค่อยมีเสียง
โอ้คนเดียวนะ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อาจจะเป็นการซุ่มซุ่มนะครับ ไปคุยอีกนิดนึงใช่ไหมอันนี้คุยกันอยู่อีกนิดนึงป่ะสีแดง สีแดงคุยกันอยู่อีกนิดนึงใช่ไหมครับตอนนี้คอไฟอยู่อีกนิดใช่ไหมโอ้โหนอแมนนอแมนตายไหมน่ะนอแมนตายไหมไม่ตายครับไม่ตายโอ้โหอุซบตายแน่นอนช็อตนี้อุซบแน่นอน
นอแมนตายแล้วครับนอแมนตายแล้ว
ตัวค้างครับตัวค้างตัวค้างนี่ดู
ไม่หลุดหลุดเน็ตหลุดเน็ตหลุด
ค้าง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 มันค้างมันค้าง
เน็ตหลุดเน็ตหลุดเน็ตหลุด
นี่นอแมนมันเกินน้อง
มันค้างครับพี่มันค้าง
เลยทีมดูไม่เตรียมพร้อมมาก่อนแข่งอ่ะ
เออ
ผมเต็มพร้อม
เล่นร้านเกมเดียวกันเหรอเน็ตหลุดด้วยกันเนี่ย
เรียบร้อยครับสกอร์สามหนึ่งทางฝั่งสีแดงต้องจ่ายบัตรอันเจลสามใบนะครับ
มันค้างนะครับเมื่อกี้ผมเห็นคนทุกคนยืนนิ่ง
ดำนะฮะ
เย้ได้
ร่ำรวยครับร่ำรวยครับสีดำครับคุณรวยมากแล้วตอนนี้